โอ้ยโอ้ เอฟ ซี เพิ่นก็ถือเพิ่นแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ
อันนี้หาให้คนเบิ่งอยู่
ครับวันนี้พ่อแต้มขึ้นมาหาพ่อสิงห์ อาจารย์สิงห์นะครับ ก็
บ่บ่
โดนแล้วบ่ได้ขึ้นมานะครับ
เกินร้อย เกินร้อย
แต่มื้อนี้มีโอกาสก็เลยออกมา ต่างมาเปิดหูเปิดตาน้ำพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางน้ำ ครับมื้อนี้เป็นตลาดนัดตัวนี้อยู่นี่
บ่แม่นตลาดนัดมีทุกมื้อ
โอ้มีคู่มือบ่ โอ้
นี่
ครับ โอ้เป็นตลาดคลองถม ครับเดี๋ยวคอยเบิ้งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
สี่มันก็ออกเจ็ดแปด
แม่น
มันกลับไปจับสิบรางวัลมันอยู่น่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดี
มันก็ได้ผิดเลย
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ่ะมื้อนี้มาเริ่มกันพี่น้องที่
เอาเดี๋ยวจะเฝ้าสวัสดีผู้หนึ่งผู้หนึ่งอยู่ข้างนอก
ดีใจเรียกน้ำสัตว์มาออก
เดี๋ยวพ่อแต้มพามาเบิ้งอันเลขอันอาจารย์นะครับเด้อ
บ่เดี๋ยวก็เดี๋ยวให้อาจารย์มันชี้ก็ได้เพราะแต้ม
นี่แหละคือครับสำนักของครับเนาะ
สมเป็นอาจารย์นักคำนวณเลยพี่น้อง
ชี้อยู่
นี่คือสูตรหวยต่างๆครับผม
ครับเบิ้งโนดสูตรหวยเพิ่น
อ่ะมาเบิ่งสูตรใหม่
เดินทางมาหานะครับ
ครับผม
เต็มผนังเลยแต่สูตรหวย
บนแนวทางของครับผม
ตัวนี้
ท่านอาจารย์
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีรอบไหม
บ่แหลมภาพ
เขาแต้มเชื่อป่ะ
เดินทางมา หาอาจารย์สิงห์นะครับ
เชื่อป่ะ
ครับผม
พี่น้อง เอฟ ซี
อ่ะเอาเข้ามา
เมื่อกี้เนี่ยก็อยู่ตารางนี่กับเขาทั้งสามตัว
ครับผม งวดที่แล้ว
โอ้
เอองวดนี้งวดนี้ตารางวันจันทร์
อยู่ตารางติ
ครับผม
บัดนี้เมื่อกี้นะถ้าผมจับเบิ้ลกับเขาอยู่เลขล่างมันผมมาคัดคู่เดียวเก้าสี่
ครับ
มันไปออกเจ็ดแปด
โอ้ เจ็ดกับเก้านี่เลขล่างมั้งครับอาจารย์
บัดนี้ ครับทั้งเทิงนี่เป็นเลขบนใต้เป็นเลขล่าง
เพิ่งเลขบนโอ้
วิ่งบนแปดเก้า จับไปที่เก้า เก้าแปดเก้าเก้าเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับ
ครับ
ครับผม
ฟันไปเม็ดเดียวเก้าแปด
โอ้
โอ
หลักร้อย้
ครับผม
สี่แปดศูนย์ ถ้าจับเก้าแปดเอาสี่แปดศูนย์มาเสียทั้งหน้าครับ
ครับ
เป็นสามตัว
หลักร้อยสี่แปดศูนย์
ครับผม
หลักร้อย
โอ้เก่าแปดมันมีอยู่ของอยู่นี่ตัว
สี่แปดศูนย์
อืม
อันนี้อันนี้คือหลักร้อย
อันอันคือเว่า
ผมบอกอยู่
อันคือเว่าถือขี้ผู้ลางคนจะนอกเก่านี่เนาะ
อันนี้งวดไหมบ่เนี่ย
งวดที่แล้วหนึ่งเมษายน
งวดนี้แหละหนึ่งเมษาเนี่ย
ยังว่าผมงงอยู่เอ้า
ผมเห็นเมื่อคืน
คือเบิ่งเป็นหนึ่งเมษาซั่นดอกโอ้งวดใหม่
บัดนี้
ผม
พี่น้อง
งวดใหม่
ผมก็ได้
เอฟซี
เด้
เอา
ครับผมครับผม
เมื่อเมื่อกี้
ผมก็ได้บอกอยู่เด้ระวังเก่าเปียดจังว่า
อ่าระวังกาแฟ
เก้าแปดก็มา
งวดนี้
อืม
ไงมา
กาแฟก็มา
งวดนี้ เจ็ดกับเก้าครับ
ของผมก็มีของพ่อแต้มก็มีเก้าแปด
ฟัน ฟันไปอยู่ที่เจ็ดเก้า
ครับผม
เก้าเก้าศูนย์เก้า
ครับผม
โอ
อืม
โอ้ครับผมหมด
้เก่ามาเลย
บานนี้ผมก็
นี้
ว่ะ
เลยฟันไปเจ็ดเก้า
ครับ
ออกดูดูเลขชุดนี้
ครับผม
อืม
เก้าเก้าก็จะออกง่าย
แม่น
เอาพี่น้อง เอฟซีเบิ่งแล้วอย่าลืม
ครับ
แต่ว่าเจ็ดเก้านี่มาบ่อย
แคปหน้าจอไว้เด้อครับผมแนวทางของอาจารย์สิงห์ครับผม
ครับ ครับผม เมื่อกี้นี่ก็เก้าชุดผมจับไปบ่เบิดนะมันก็เลยออกตัวที่บ่ได้จับ
ครับ
ครับผม
โอ้แสดงว่า อันนี้คือเน้นเลยมันบ่ครับนี่บ่ต้อง
มันเขา อันนี้บ่แล้วผมคัดเน้นเลยเด้อ
คัดเน้นเลย
โอ
เออถ้ามันออกตัวที่บ่ได้จับก็ถือว่าผิดคือเมื่อกี้นี่
้
อ๋อครับ
ตัวเลขศูนย์มันเข้าอยู่
ครับผม
ครับ
อืม
อันสุดเต็มนะมันเข่า
ชุดเต็มมันเข้าอยู่เดี๋ยว
อืม
อืม
เมื่อกี้มันก็มีอยู่ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสี่
เดี๋ยวอาจารย์เอาไม้เพิ่นมุอัน เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะน้ำดอดบ่เป็นหยัง
ฮะ
เพราะว่าชุดเต็มนะ
เดี๋ยวนี่นี่
ชุดเต็มบ่เป็นหยัง
นี่เดี๋ยวนี่
โอ้
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เก้าแปดเก้าเก้าเก้าสี่ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สี่มันเก้าตัวนะ
โอ้
แต่ผมฟันเม็ดเดียวเก้าสี่ครับ
ครับ
มันไปออกเจ็ดแปด
เก้าสี่มันถึงมาออกงวดนี้ตัวครับอาจารย์
นะ
มันถึงมางวดนี้
บัดนี้ งวดนี้ผมคัดออก
ครับ
ผมผมจิเจาะเลยนะไม่อยากเอาหลายตัว
ครับจอดรถอาจารย์
ร้อย
ถือกระสือผู้ถือก็เรียกรถนะ
แม่น
แปดศูนย์
ไปเขียนไปหลายๆคนซื้อซื้อบ่ได้มันหลาย
ครับผม
แม่นครับผม
อันนี้งั้นผู้ถือก็ซื้อว่ามันบ่ได้เปลืองเงินหลาย
แม่นครับ
ครับ
แต่แยกบนแยกล่างไง
เอฟซีมักเน้นๆทั้งทันล่ะ
แต่มันเป็นนั้นสามสิบตัวมันก็ถือกันแล้ว
ครับ
มันหลายตัวเนาะมันก็ลงทุนบ่ได้เนาะ
ครับ
จะได้ตัวสองตัวมันถือรถนะ
ครับเพราะตัวตัวเจาะตัวเลขวิ่งแม่นๆก็สุดยอดแล้ว
ผมอยากเจาะให้มันเขาที่แต่เก้านี่งวดนี้บนนี่วิ่งเก้าด้วยเก้าเก้าบนเก้าล่างครับ
ก็ก็ผม
งวดนี้ที่
เออแปดเก้าเจ็ดเก้าช่วงที่เก้าครับ
ครับ
ครับผม
เก้าบนเก้าล่าง
คันมันเจาะว่าเขาอาจารย์ต้องเปลี่ยนเครื่องเจาะด้วยครับ เป็นน้ำเครื่องแล้ว
ดอกสวรรค์พอดีที่
ครับเปลี่ยนดอกเปลี่ยนหยังมัน
เออต้องเปลี่ยนไหมเนาะ
ครับ
เออนี่แหละครับ
มันบกคม
เม็ดเดียวที่เก้าแปดครับ
ครับ
ลักลอยกับสี่แปดศูนย์มาใส่
เอาเม็ดเดียวเก้าแปดพี่น้อง
ผมมาเก้าแปด
พี่น้องเก้าแปดกับมานำ
ที่เหลือบริโภคเป็นตัวร่องครับ
ครับผม
หลักร้อยมีสี่มีแปดมีศูนย์พี่น้อง
สี่แปดศูนย์
เบิ่งแนวทาง
เลขล่างกันนี่แหละครับ ปกติผมจับยางละสามตัวนี้ ตัวร่องมันเสียดอกเริ่มมาใส่เปิดซะ
ครับ
ยางมันผ่านขึ้นมากิน
คือตัวรองเขากันเลยนอกจาก
เออ
ครับไอ้เลขไอ้ที่ในตารางอาจารย์เลขอิหยังครับ
ประจำวันบ่ครับ
เลขประจำวันครับ
เดี๋ยวประจำวัน
แล้วก็มันมันได้ตลอดเด้ออกวันศุกร์กับหกศูนย์สามก็อยู่ในนี่แหละ
ครับ
เมื่อกี้นี่ก็หกสองหกแล้วก็เจ็ดแปดอยู่ในนี่แหละ
ครับ
อันนี้วันจันทร์นี่
ของวันจันทร์
เออของวันจันทร์
ครับ
ก็มาประกอบกันครับ
ครับผม
เห็นว่ามันบ่มีแปด
อ่า
ผมไปจับเก้าแปดมาจะอาจออกเก้าเก็บอีกก็ได้
ครับ
ลักลักลักลอยนี่งวดว่างันเขาบ่ครับอาจารย์
เข้าเข้า
โอ้เขาวันนี้ได้สี่แปดศูนย์เด้อพี่น้อง
สี่แปดศูนย์
ลักร้อยครับผม
ครับสี่แปดศูนย์นะครับ
สี่แปดศูนย์
หลักร้อยเมื่อกี้นี่สองสี่หกครับ
โอ้
งวดนี้สี่งวดนี้สี่แปดศูนย์
จ้ะ
ข้างไหน
อันนี้คือหมายเลขบัญชีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เอา เอฟ ซี ไผโศกไผมานนะครับเด้อ สี่สี่ศูนย์สองแปดเก้าหนึ่งศูนย์สี่สามไทยพาณิชย์นะครับเอียงกับอาจารย์ซื้อบ่อำ
ซื้อครับ
เออเสี่ยมเพราะ
อำพร
โออัมพร
ครับผม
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 ซื้ออาจารย์
อืม
เทียบหน้าจอไว้ครับ
ชื่ออาจารย์สิงห์แต่ชื่อจริงชื่ออมพรครับผมนะพี่น้องชื่อว่าเป็นหยังครับ
ครับอาจารย์ขอถามนี่นะเป็นได้มั่นใจว่าคักบ่งวนนี่
ผมว่าถ้ามันเข่ามันตรงเข่า
ครับผม
มันจะผิดจะถือมันจับบ่เบิดนะ
ครับ
ถ้าไปเอาหลายๆก็สิเข้าอยู่มัน
สูตรนี้ถือว่าเก่งเนาะครับเนาะสูตรบ่หลุดครับ
ห่วยผม
เก่งครับ
กินยันหน้าหอนมือออกเลย
ได้ยินป่ะครับพี่น้องครับความ
อืม
มันจะแก้มือเลย
มั่นใจนะครับเนาะ
แม่นอยู่ว่า
จะให้ออกรู้ก็ยังหวย
เออ
เอ
เล่าเนาะ
อ
อาจารย์เนาะ
มันน่าได้แก่มือ
ทุกเจ็ดวันหลุดนะเดี๋ยวไปสองอาทิตย์โอ้ย
ครับ
ครับ
วันเป็นวันจันทร์พุธศุกร์ออกก็ยังหวยรัฐบาลเล่า
เออนี่แหละครับเลขตารางนี่เขามาทุกทุกมือวันศุกร์กับเขา
ครับ
ครับผม
แล้วก็มือวันเสาร์กับเขาแล้วบัดนี้ของมือวันจันทร์ครับ
สำหรับเลขประจำวันนะครับเนาะพี่น้องก็เบิ่งเอาครับผม
ของวันจันทร์อาจจะมาอีกคือเก่า
เออ
ครับ
ครับผม
ถ้าบ่มีอยู่ในตารางนี่ก็ถือว่ามันดับมันหยังไป
ครับ
ครับ
ส่วนส่วนมันเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ
ครับอาจารย์เสียงครับขออนุญาตถามนะครับ ปล่อยเลขเล่าบ่
เลขล่างบริเหตุครับ
คือบ่เฮ็ดให้เนี่ยสิโทรมาเอาดอก
มันบ่มีเวลา
ไม่มีเวลาครับผม
บ่มีเวลาตัดผมเย็บผ้าก็เอาเลขนี่ก็พอแล้ว
ครับ เอาเอาจักเอาจักจันทร์จักพุธจักศุกร์ให้บ่ได้ติ
ไม่มีเวลาไม่มีเวลา
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อแคปหน้าจอได้ครับเด้อ
เป็นนี่ก็
ครับผม
มักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเบิ่ง
ทั้งตัดผมทั้งเย็บผ้า
ครับผมตั้งแต่ผมเย็บผ้า
ทั้งคำนวณเลข
ตัวคำนวณเลข ไปคืนอยู่หาเขาเจ้ามาเนี่ยมันเฮ็ดมึงบ่คักได้หรือวะ
อ่ะพี่น้อง
ครับ
เออ
เอาใจพี่น้องที่แคปมาจอตรงๆกันนะครับของอาจารย์สิงห์
พี่น้อง
บ่ได้ขึ้นมาน้ำหมู่โดดแล้วผมก็ได้
พี่น้องมาเบิ่งเลขประจำวัน
นะครับงวดเป็นประจำเด้อ
ครับ
ของอาจารย์
ผมก็ยากของ
พี่น้องเฮา
สิงห์
ผมเพื่อนลงเลข
ก็เบิ่งคลิปย้อนหลัง
นะครับงวด
ของผม
ได้เด้อพี่น้องเด้อที่แอดมาถ่าย
นี้ เลขในตารางเข้าทุก
เบิ่งเบิ่งเลขประจำวัน
งวดนะครับทุกวันนะครับส่วนเลขอาจารย์
วันจันทร์เด้อตัวนี้
อันนี้ของงวดวันจันทร์
วันจันทร์
ก่อนว่าเลขออกแล้วก็มาถ่ายบ่แม่นพี่น้องไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อ
นะครับเด้อเลขในตาราง ถ้าพ่อมักให้อาจารย์วิ่นให้วิ่นเอานี่นี่ก็ได้พี่น้องที่
เลขประจำวันเลขออกวันเสาร์
แต่งวดนี้อาจารย์มักที่สุดคือเก้าแปด
นี่ หนึ่งหกสองเห็นบ่พี่น้องเขาบ่น
นะครับข้างล่างกับเจ็ดเก้า
เดือน
นะครับรูด
อืม
สูตรเลขสามตัว
รูดบนแปดกับเก้ารูดล่างเจ็ด
สูตรเลขสามตัว
ครับพี่น้อง
กับแปด
อันนี้ก็หกสองเก้าหกเลขออกวันเสาร์
เอฟซีครับผมทั้งสองของบ้าวแหลมครับผมแคปหน้าจอไว้
อ่ะขอบคุณกับคุณอาจารย์ครับผม
นี่ว่าสูตรเลขสามตัว
ครับสำหรับแนวทางขอขอบคุณอาจารย์ครับผม
เออเลขสุดสามตัวสุดสามตัวเราเป็นแม่น
ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับผม ครับผมครับสำหรับพี่น้องเอฟ
บาในเลข
ซี ครับบ้าวแหลมขอตัวลาพี่น้องตรงนี้เลยสวัสดีครับ
หนึ่งเมษาเลขออก
พี่น้อง
ผม
วันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อเลขออกวันจันทร์
เรื่องนี้ครับ ครับผม
โอ้เลข
เลขออกวันจันทร์
โอ้ลำดับเลขไทย
พี่น้องเบิ่งเด้อบาดนี้สิซุ่มตัวใหญ่ให้
ใส่แต่ได้มันเข้าดีพ่อเพชร
นี่เด้อันงวดเห็นว่าวันเสาร์หั่นหกสองเห็นบ่
น้องเอฟ ซีเฮา
ตารางหวยตารางหวย
นี่อันนี้ก็หกสองเดี๋ยวอาจารย์เพิ่นมาพูดนี่ก็ได้
อันนี้หวยรัฐบาล
รัฐบาล
เอาของงวดต่อไปครับ
หกศูนย์สามดูหน่วยมันออกระวังหกกับเกียรติออกสองหกเนี่ยเมื่อกี้
ที่ที่หนึ่งเมษา
โอ
เขาดูอาจารย์จริงห้น่อย
หกสองหก
ครับ
เลขวันเสาร์นี่เด้ นี่เด้
ครับพี่น้อง เอฟ ซีครับเลขที่อาจารย์สิงห์ติดไว้อยู่
นี่เด้วันเสาร์ หกสองหกเจ็ด
โอ
แถว
แปด
นะค้รับเนาะ
วันศุกร์ก็หกศูนย์สามศูนย์สามหก
เป็นเลขล็อกประจำวันนะครับ
นี่วันจันทร์เมื่อกี้นี่
เลข
ครับ
งวดสิมานี่
ล็อกประจำวันนะครับ
งวดที่มาวันจันทร์
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อเด้อซ้ายมือสุดนะครับ
เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้เทียละ
เรียกประจำวันมันเขาสองกันได้ล่ะ
อ่า
อันนี้ก็เขาอยู่นี่ก็เขาอยู่
เทียละสูตรนะครับ
อืม
เรียกประจำวัน
แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับพี่น้อง
ข้างบนสูตรเลขดับครับพี่น้อง เอฟ ซี สูตรเลขดับ เอาสะท้อนจักหน่อยนะครับเพราะว่าเสียงแดดข้างนอกส่องเข้ามา
ศูนย์สามกับสี่ หนึ่งสี่กับห้าสองห้ากับหก
ครับหลักสิบบนนะครับอาจารย์สิงห์นะครับ
สามหกกับเจ็ด โอ้
สูตรหลักสิบบนนะครับแคปหน้าจอไว้นั่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
โทรศัพท์เราไปจับ เงินจักบาท
สุดยอดสุดยอด
อันนี้เป็น
หลาย
ชุดสุดยอดนะครับอันนี้โอ้
ต่อวัน เรา
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเนอะ
สะท้อนยังน้อยนะครับว่าแสงแดดส่อง
เลขประจำวัน
ครับอาจารย์
พี่น้องเข้าแคปหน้าจอครับผม
ตารางประจำวันครับ
มันมาในแห้งปังๆกันทุกคน
ติดต่ออะไรบ่โทรศัพท์
มาพี่น้องมาในโปรแกรมผ้ามา
วันที่หนึ่งเมษายน สองห้าหก
แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะ
ล็อก
รัฐบาลไทยของอาจารย์สิงห์นะครับบนแปดกับเก้า
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง ครับส่วนหลักเลขล่างก็เจ็ดกับเก้าเน้นที่เก้าเจ็ดเก้า
ผมส่งให้
เก้าเก้าศูนย์เก้าพี่น้อง ครับส่วนเลขในตารางเบิ่งเอาเด้อครับเด้อหนึ่งในล็อก หลักร้อยสี่แปดศูนย์พี่น้อง
ติดต่อให้ผู้ว่าอยู่ผู้หลาย
ครับขอให้เฮงๆรวยๆกันนะพี่น้องเด้อวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะครับเนาะ
หน่วยบน
ครับ
เอาไปเทียบเทียบได้นะครับตลอด
เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ
ยืนนะครับ
ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธงวดประจำ